กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL นะครับผมจัดไปครับมาวันนี้มาอยู่กับวัวแห่งโชคลาภนะครับผมมาจัดไปครับมา ว่าโชคลาภเราวันนี้จะเป็นจังไดนะครับผมทุนสามร้อยเหมือนเดิมนะครับผมมาสเต็ปผมก็ชอบสามนะครับผมชอบสามชอบสี่ครับแต่ส่วนมากก็จะชอบสี่นะครับผม มีใครบ้างไม่ชอบสี่ครับ รายงานมาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมใครไม่ชอบสี่นะ
六六
<coughs> จัดไปครับโอ้โหดอกนี้เป็นจังไหนล่ะครับผมร้อยคูณสิบครับผม รางวัลกล้องโตมาก่อนครับมา เป็นเท่าไรนะครับผมหนึ่งพันก่อนครับผมโอ้โหสเต็ปแรกครับสเต็ป อังเปาเต็มหน้านะครับผมมา จัดไปครับผมมา อย่าลืมรายงานใต้คอมเมนต์นะครับเอาอีกแล้วครับผม ร้อยคูณสิบครับมาดีครับมาดีครับอังเปาครับ ของแท้แม่ประนอมครับผม หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันโอ้โหบวกมาแล้วครับผมสองพันละ โอ้โหคิดว่าแต่จะเต็มหน้าอีกจังไงกระโดดมาดิกระโดดมาดิเอ้ยมาดิครับกระโดดดิ เป็นจังไดเป็นจังไดประทัดประทัดประทัดโอ้ยตะเลิดตะเลยหมดเลย มาอีกดิโอ้โหมาครับดอกนี้ของดีของดี เออโอ้โหไม่น่ามีส้มมาเลยครับโอ้โหน่าเสียดายมากครับผมแต่มาสี่ร้อยห้าสิบเอง เมื่อกี้ผมพูดอะไรนะก็ ใครไม่ชอบสีเนาะก็เม้นมาครับใต้คอมเมนต์เลยครับผมมาใครไม่ชอบสี ผมจะเถียงเลยล่ะครับผมมา ทุกคนต้องชอบมา
六六六
มาดิครับเบาๆก่อนมาเป็นจังไดครับผม อืมอืมมาอีกแล้วครับมาแต่อั่งเปาจริงๆครับโอ้โห อั่งเปาอีหลีอั่งเปาอีหลี โอ้โห มาแต่อั่งเปาครับผมมา ทีละพันทีละพันโอ้โหมา เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับผมมาสามพันแล้วครับผม
太秀了
ของแท้อีหลีของแท้อีหลีมาอื
赞
มา พอได้เล็มอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกครับ มาเบ็ดสามสิบครับไป เออเอาจักหน่อยละกันเบ็ดสามสิบ
六六六太秀了赞
ขออีกจักดอกแน่มาเป็นจังไหนเป็นจังไหนไหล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 บอบอไหลเร็วโอ้โหมา
六六六
ได้มาสามพันห้าครับทุนสามร้อยนะครับผมโอ้โหพอได้เล็มอยู่นะครับผมมา จัดไปครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผมไปก่อนละกันนะครับผมขอบคุณครับ